สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้า FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับช่องหนานเอก Fishing เหมือนเคยนะครับ EP แรกนะครับของปีพาน้าๆมาตกปลาที่เขื่อนคลองกระแสนะครับ อยู่บ่อทองนะครับ ชลบุรีนะครับ นี่ครับ ชมบรรยากาศนะครับ รอบๆ วันนี้แดดร้อนจัดมากครับวันนี้ วันนี้ก็มีโอกาสครับมาแคมปิ้งนะครับ ตรงบ้านไร่ตระกูลเฉินนะครับ ก็เลยแวะมาตกปลาหมายนี้ดูนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเขื่อนหมายธรรมชาตินะครับ นี่ครับ วันนี้ก็น่าจะเอาเบ็ดมาลงประมาณ 4-5 คันนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามผลงานนะครับ จะมีตัวให้น้าๆรับชมหรือเปล่าครับ ก็ยังไม่รู้นะครับ เพราะว่ามาครั้งแรกนะครับ อ่ะ มาดูเหยื่อกันครับ วันนี้เหยื่อก็เป็นเหยื่อหมักนะครับผม เหยื่อหมักตั้งแต่เมื่อคืนนะ หมักไว้ที่บ้าน ตรงนี้ก็น่าประมาณสัก 2 โล 3 โลได้นะครับ ก็ผมก็จะตกที่นี่ประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวก็น่าจะกลับไปที่พักนะครับ ผมขอผสมเหยื่อก่อน ก็น่าจะลงประมาณนี้ก่อน ครึ่งถังครับ จะลองตีดูครับว่าจะได้ตัวปลาหรือเปล่าครับวันนี้ อ่ะเดี๋ยวลงเหยื่อเลยครับ ครับทีนี้ผมก็ลงเบ็ดเรียบร้อยนะครับ3 คันพอครับ นี่ครับ ดูเมื่อกี้มาครับ จอกแหน ผักตบไม่มีนะครับ แต่ตอนนี้ ไม่รู้ว่ามาจากไหนนะครับ ครับติดตามชมครับว่าจะได้ตัวให้นานาได้รับชมหรือเปล่าครับ ตอนแรกตั้งใจว่าจะลงสัก5 คัน 6 คันครับ แต่ตอนนี้เจอสภาพอย่างนี้ลงสัก3 คันก่อนนะครับ ถือว่าได้2เด้งเลยนะ ตกปลาแล้วก็ เป็นบรรยากาศแคมปิ้งนะครับ ให้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับช่องหนานเอก Fishing ครับถ่ายบรรยากาศรอบๆช่วงนี้น้ำแห้งนะครับน้ำลง โอ้น้องๆได้ตึงตัวนะครับตีเหยื่อปลอมนะครับฝั่งนู้นนะครับ โอ้สุดยอดเลยครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นี่ พระเอกครับวันนี้ เขื่อนคลองกระแสนะครับ มาโชว์หน่อย พี่ขออนุญาตถ่ายนะครับ ขออนุญาตถ่ายรูปนะครับ นี่ครับโอ้โหชัดโด
เอ็มีป๊อกครับ
ไซป๊อกนะครับ
ขอบคุณครับ
โอ้โหวันนี้น้องมากับพ่อนะครับ
ปลาอะไร
โดเล็กไอ้ป๊อก
เรือเล็ก
ดูป๊อกครับ
อืม
นี่โอ้โหใสสวยนะครับ
พลังเดียว
วันนี้ก็จะใน EP นี้นะครับก็ให้น้องเป็นพระเอกของช่องไปเลยนะครับ โอ้โหเท่มากเลยครับได้ปลา
เออเออ
มันๆนะครับเนี่ย
โอ้โหฟันมัน
ผม ตกใจเลยตอนแรกตีมาเรื่อยๆแล้ว จู่ๆคือมันแบบมันเป็นกอไม้ผมก็ ตีมาเรื่อยๆจู่ๆมันก็กัดปั้ง
โอ้
ผมตกใจ
ฟันขนาดนี้
สุดยอด
เดี๋ยว
ชะโดป๊อก <laughs> ไซส์เล็ก
โอ้โหฟันยาวเนาะ เห็นฟันเนาะ
โอเคครับน้องเก่งมากเลยครับ นี่นะครับ
ถุงหนูว่าถุงขาดมันเลย
พอดีนะจะเอาให้ สองตัวอ่ะ อันนี้ตัวครับอันนี้ก็ตัวคล้ายๆกันใช่ไหม
แต่นี่ตัวเล็กกว่า
ตัวเล็กกว่าใช่ไหม ตัวใหญ่ พอดีเมื่อกี้ก็แบ่งให้น้องครับสองตัว นี่สองตัวเห็นน้องตกปลาได้ก็ให้แบ่งให้น้องไปเลย ตีอย่าปลอมไม่ใช่สายของน้านะ อ่ะโชคดีโชคดีมัน
ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับผม โอ้ของดีเพียบเลย ไปลุยต่อดิจะได้อีกสักตัวหนึ่ง ครับนะฮะ วันนี้ก็พอแค่นี้นะครับ วันนี้เรามาเอาบรรยากาศนะครับนะมาฝาก ปลาไม่ได้นะครับ ลง3คันก็นิ่งครับ สภาพไม้ เดี๋ยวต้องเก็บของ กลับที่พักนะ พอดี หิวข้าวแล้วครับนั่งตรงนู้นนะครับหิวข้าว จะกลับแล้ว ตัวก่อกวนนะครับ ดูครับนั่งเล่นโทรศัพท์ กลับที่พักดีกว่าเดี๋ยว ไป ดูที่พักกันดีกว่าครับว่า เป็นยังไง ทีมงานก็กางเต็นท์รอเลยนะครับ นี่ครับ กางเต็นท์ครับกางเต็นท์รอครับ หนึ่งหลังสองหลังสามหลังสี่หลังนะครับตอนนี้ห้าหลังนะครับ นี่ พื้นที่เราครับที่เราจองครับ วันนี้เรามีโปรแกรมมาแคมปิ้งกันนะครับ นี่ครับ ทีมงานนะครับ คืนนี้จะนอนนี่หนึ่งคืนนะครับเมื่อกี้ไปตกปลาแล้วไม่ได้ปลาครับ ทำอะไรอยู่ครับ ตำข้าวคั่ว เฮ้ยเพื่อนนี่อะไรวะเนี่ยฮะ อ๋อแผนกย่างเนี่ยฮะ แผนกย่างโอเค
เหนียวนะมันน้อยไปไงหนูเลยแบ่งใส่ในนี้
EP นี้ก็เป็น EP ชิวๆนะครับ มาแคมปิ้งกันนะครับ ที่เขื่อนคลองกระแสนะครับ โอ้โห อันนี้เป็นยังไงครับ เมาหรือหมดแรงครับเนี่ย ง่วงนอน โอ้
ได้เวลาแล้วเลยเวลานอน
โอ้โหกินนมนะทาแป้งด้วยนะเนี่ยงั้นนะได้เวลาแล้ว เออหรือแพมเพิร์สด้วยโอ้โหตายแล้ว
อันนะ
เดี๋ยวเก็บมะละกอให้ลูกเก็บมะละกอให้
คืนนี้เราจะนอนที่นี่นะครับ ผมจะให้ดูบรรยากาศนะ ของเรานะ นาท่านไหนสนใจก็มา พักได้นะครับ เปลี่ยนบรรยากาศนอนนอกบ้าน หนานเอก fishing นะครับ วันนี้เรามา แคมปิ้งกันนะครับ นี่โอ้โห ซอยจุซอยจุ นี่ ซอยจุนะครับ นี่ เล็กน้อยๆนะครับ นี่ครับ
เฮ้ยตัวนี้ก็น่าสบายนะ
นี่ครับตัวอร่อยครับผงนัวผงนัวนี่ตัวอร่อยครับอยู่นี่นะ
ห้ามยกเล่นห้ามยกเล่น
EP นี้มาตกปลาก็ไม่ได้นะครับ มาเอาบรรยากาศ นี่ ไส้ย่าง ต้มหอยแมลงภู่นะ นี่ครับดูหน้าพ่อครัวแล้วนะ แล้วตอนเย็นเราก็จะมีนี่อีกอ่ะ ย่างบาร์บีคิวนะ นะครับบรรยากาศ ยามเย็นนะ
ถ้ามืดนะถ้ามืดจริงๆ
สวยงามนะครับ มาจับจอง ที่พักได้นะครับกางเต็นท์ครับ บรรยากาศสุดยอดเลยนะครับ ตอนเย็น
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่บ้านไร่ตระกูลเฉินนะคะ เป็นบ้านเต็นท์นะ สามารถกางเต็นท์ได้นอนแบบนี้เลย
นี่นะคะบรรยากาศข้างล่าง นี่เลยค่ะ ดูได้นะคะบรรยากาศข้างล่างนะคะ เย็นสบายมาก
บรรยากาศมันดีจริงนะครับ ก็ใครนะสนใจก็มา พักผ่อนได้นะครับ เปลี่ยนบรรยากาศได้นะครับ นี่ก็มีน้องๆครับมานั่งครับกางเต็นท์นอนคืนนี้นะครับ วิวสวยนะครับ ตอ <coughs> นนี้ผมอยู่บน ชั้นที่2ของบ้านพักนะครับ ตื่นสายหน่อยนะครับวันนี้ <laughs> เมื่อคืนดื่มหนักไปหน่อยนะครับ วันนี้ตื่นสาย มาเก็บบรรยากาศก็ได้อยู่นะครับให้ พี่ๆนะรับชมนะบรรยากาศ รับชมบรรยากาศไปก่อนนะครับ บรรยากาศยามเช้านะครับ
เปิดทำการแสดงไว้เลย ยังจ้า
นี่ครับก็ช่วงเช้าๆกันครับ แม่บ้านก็จะทำกับข้าวนะครับ เช้านี้ก็จะมีข้าวต้ม
ยังไม่หล่อเลยนะไม่อาบด้วย มาแก๊งเดียวกับพี่เปิ้ล
คลิปน้ำไม่อาบหรือเปล่า แต่ที่นี่ทำอะไรครับนี่ ครับเชฟทำอะไรครับเชฟ
ข้าวต้มครับวันนี้ ข้าวต้มหมู เห็ดหอม เดี๋ยวรอสักครู่ตอนนี้ไฟยังไม่เดือด
ครับผม
แก๊สยังไม่เดือด
จะรอกินข้าวต้มร้อนๆนะเช้านี้ครับ เชฟเราครับ อร่อยไม่ซ้ำ
สูตรไม่ได้
<laughs> จำสูตรไม่ได้นะ
อะไรเชฟโรเล็ก
<laughs> เชฟโรเล็กนะ
ยังไม่ใส่ใบกะเพรา
เฮ้ยพอพี่เอา
พ่อครัวเยอะนะวันนี้นะ
เอาบ้างคิว
หยอดไปสักสองกระทอก
ผัดกะเพราทำไมไม่มีกะเพราเลย
กะเพราหาไม่ได้
เก็บเต็นท์เรียบร้อยนะครับเตรียมตัวกลับบ้านนะครับนี่ เก็บเต็นท์เก็บอะไร เตรียมตัวกลับบ้านแล้วครับตอนนี้ บรรยากาศเริ่มปกตินะครับ เตรียมตัวกลับบ้านกันแล้วนะครับ
ไม่เหลือขวดไง
ยังไงก็ฝากพี่นะครับ FC
แวะไหนก็แวะเลย
กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องน้อยๆช่องนี้ด้วยนะครับ เตรียมเก็บของกลับบ้านแล้วครับสำหรับ EP นี้ก็ ขอลาเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ นี้ทุกคนก็เตรียมตัวเดินทางนะครับ กลับบ้านกันนะครับ อ่างเก็บน้ำคลองกระแสนะครับ สำหรับ EP นี้ก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะครับ เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ